สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับ รู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Cyclades ครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งแนวสงครามอ่าที่ผมชอบมากๆ เกมหนึ่งเลยแล้วก็เข้าใจง่ายสอนง่าย Textless อ่าเกมนี้ไม่มีอะไรที่ต้องอ่านเลยครับ นอกจากคู่มือครับผม ก็มันจะเป็นสงครามอ่าสงครามกรีกนะอ่าเป็นเทพเจ้าแบบมีเทพซุสมีโพไซดอนอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม อันนี้ผม set up ไว้แบบ five player อ่าหรือว่า ห้า คนนั่นเองครับ ในคู่มือเห็นไหมดูข้างบนนู้นเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่าสีไหนวางไว้ตรงไหนบ้างอ่าเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้น ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเกาะคนละ สอง เกาะนะอ่าแล้วก็แต่ละคนก็จะได้ เงินเริ่มต้นครับอ่าคนละ เจ็ด บาทไป แล้วก็จะมีฉากเอาไว้บังเงินด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ว่า เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ เกมนี้เงินเป็นความลับนะครับ เฉพาะเงินเท่านั้นอ่ะเดี๋ยว phase การเล่นมันก็จะ run ตามนี้เลยมันจะ run step หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าแล้วก็วนไปเรื่อยๆ จนกว่าใครจะมี Metropolis อ่า Metropolis เป็นวิหารใหญ่ครับวิหารใหญ่ ใครมี Metropolis สองอันคนนั้นชนะเนี่ยมันจะมีการสร้างวิหารด้วย เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการสร้างวิหารทีหนึ่งครับผมแต่มาดูหน้าตา Metropolis ก่อนแล้วกันครับ ก็ในแต่ละเกาะเนี่ยมันจะมีจุดสร้างวิหารอยู่ ซึ่งจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมจะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวไว้วางวิหารเล็กสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยเป็นป่าๆเงี้ยเอาไว้วางวิหารใหญ่เนี่ยถ้ามีอันเนี้ยสองอันชนะเลย วิธีได้นี้มีมาจากไหนได้บ้างครับ วิธีแรกคือมีวิหารทั้ง สี่ สีคือวิหารสีขาว สีม่วง สีฟ้าและสีแดง สี่ อัน ถ้าเราครอบครองวิหารสี่อันปุ๊บอ่าเราจะทุบทิ้งครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นวิหารใหญ่ทันทีครับผมซึ่งมันสามารถทุบจากเกาะไหนก็ได้แหละเราขอแค่ว่าเราเป็นเจ้าของอ่ะแล้วก็เอาวิหารใหญ่เนี่ยลงในเกาะของเราที่เรา control อยู่ครับแล้วก็วิหารใหญ่เนี่ยจะมีความสามารถของทั้งสี่วิหารเลยเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งว่าความสามารถคืออะไร วิธีที่สองคือถ้าเรามีการ์ดเนี้ยสี่ใบ มันจะบังคับทิ้งครับพอทิ้งปุ๊บก็จะได้วิหารใหญ่มา และใครมีวิหารใหญ่เนี่ยสองอันจะเป็นคนชนะครับผมอ่านี่คือวิธีชนะของเกมนี้นั่นเองนะครับอ่ามาดูตั้งแต่ step แรกก่อน step อ่าแรกคือเซตอ่าพวก creature การ์ด creature อ่าเป็นแบบพวกอ่าสัตว์ในตำนานทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็จะเซต อ่ามันก็จะเปิดอยู่ สาม ใบครับ ซึ่งใบซ้ายสุดเนี่ยมันจะมีราคาบอกอยู่อยู่ข้างล่างเห็นไหมใบซ้ายสุดราคา สี่ บาท แล้วก็ สาม บาท สอง บาทตามลำดับครับผม แล้วก็ใน phase นี้เนี่ยสมมุติอ่าในเฉพาะตาแรกจะไม่ทำนะ แต่ถ้าเกิดว่าในตาต่อๆไปตอนมาถึง phase นี้เนี่ยใบขวาสุดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนซื้อมันก็จะ ลิงก์ทิ้งลงสุสานเลยแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็ดันดันใบอื่นๆ ที่ไม่มีคนซื้อมาครับผมแต่เฉพาะใบขวาสุดจะทิ้งลงสุสานเลย แล้วก็ step ที่สองครับคือเราจะสับกองเขาเรียกนะกองเทพเนี่ยสับแล้วก็เรียงไว้อ่ะสมมุติผมสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียงตามนี้ ว่าอันนี้มันจะเป็นเนี่ยมันจะมันจะสับเรียงก็เรียงได้ เดี๋ยวมาเรามาดูเทพดีกว่าว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างอ่ะก่อนก่อนไปไปพูดถึงตรงนั้นเดี๋ยวมาบอก step ต่อไปก่อนดีกว่าครับผม step ต่อไปคือ หยิบเงินอ่าเราจะหยิบเงินตาม plantation tile เอ้ยมันเรียกว่าอะไรรู้จำไม่ได้แล้วอ่าเป็นผลไม้แล้วกันอ่ะผมเรียกว่าผลไม้แล้วกัน เราจะหยิบเงินตามผลไม้ครับที่เรา control อยู่ เราจะดูยังไงว่าเรามีผลไม้เท่าไหร่ดูที่ map ครับอ่าบางเกาะมันจะมีผลไม้อยู่แล้วก็บางจุดของเรือจะมีผลไม้อยู่อย่างเช่นจุดนี้เห็นไหมก็จะมีรูปผลไม้อยู่ครับผมอ่าแล้วก็หรือเกาะนี้เนี่ยเห็นไหมมีสองผลไม้ครับแล้วก็จุดที่เป็นขอบ map เนี่ยมันจะทะลุเชื่อมถึงกันนะครับเพราะฉะนั้น เราเข้าไปแล้วก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งได้ครับผมอ่า เราก็จะหยิบเงินตามผลไม้พอหยิบเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ามาดูต่อเกิดอะไรขึ้นอ่า phase ที่สี่ครับจะเป็น phase เริ่มประมูลอ่าเราจะประมูลกันประมูลอะไรกันล่ะเราจะประมูลเทพ ทั้งสี่องค์นี้ครับก็คือเอเลสโพไซดอนซุสแล้วก็อาเทนาแล้วก็อพอลโลนั่นเองอ่ามาดูวิธีประมูลกันเดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเสาอยู่นี่เป็นเสาเป็นแท่งแท่งแท่ง ผมเรียกมันว่าพี่แท่ง ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีสองพี่แท่งแล้วก็เอาพี่แท่งเนี่ยอ่าเริ่มเกมมาเราจะ random turn order โดยการสับสับมั่วๆแล้วค่อยๆหยิบออกมาทีละอัน แล้วก็วาง อ่า ประมาณนี้ครับเราก็จะเห็นว่าสีเขียวเริ่มก่อนแล้วก็สีเหลืองสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำตามลำดับครับสีเขียวเขาก็จะเลือกว่าเฮ้ยเขาจะเอาอะไรดีสมมุติเขาบอกว่าเขาขอประมูลเอเลสแล้วกันอ่าเพราะว่าจากด้านบนไล่ลงล่างเนี่ยเดี๋ยวคนด้านบนจะได้เริ่มเล่นก่อนซึ่งเกมนี้คนเล่นก่อนได้เปรียบครับผมอ่าเขาขอประมูลเอเลสไว้ที่สามบาทอ่านี่สีเขียวเริ่มแล้วต่อไปสีเหลืองเขาเอ้ยเขาเอา safe safe ดีกว่าเขา มาเอา อ่า เอานี้เลยอ่ะเอาซุดอ่า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าก็เลือกว่าจะอะไรสมมติสีฟ้าเขาอยากได้ซุดเขามาตรงนี้อ่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะไรที่คนลงไปแล้วเราต้องให้มากกว่าเดี๋ยวไอ้ตรงตัวเลขที่เราลงครับเราต้องจ่ายเงินตามนั้นเนาะแล้วก็สีเหลืองเนี่ยเขาก็จะต้องเปลี่ยนทันทีอ่าก่อนที่คนอื่นเริ่มมาสีเหลืองต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องห้ามซ้ำกับตัวเดิมครับก็คือห้ามซ้ำกับซุดนั่นเองเขาเปลี่ยนไปเป็น อ่า เป็น อาเทนาแล้วกันโอเคแล้วก็ตาสีแดงต่อครับสีแดงบอกว่าเขารอบแรกเขายังไม่อยากหวังอะไรเขาตั้งตัวก่อนเขามาที่อพอลโลเพราะเดี๋ยวมาที่อพอลโลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง จ่ายเงินนั่นเองครับผมอ่าต่อไปสีดำสีดำก็เลือกว่าเฮ้ยไปไหนดีวะจะไปสู้คนอื่นหรือว่าไปเอาโพไซดอนแบบชิวๆบาทเดียวดีหรือมาอพอลโลก็ได้แต่อพอลโลเนี่ยคนที่ลงมาลงที่สองเนี่ยจะไม่ได้ผลตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายผลตรงนี้อีกทีนึงครับผมเฉพาะคนแรกที่ได้ผลตรงนี้เนาะอ่าเขาก็ไปเอา โพไซดอนแล้วกันนี่ก็คือจบการ phase นี้แหละ phase การ bid ครับผมต่อไปก็จะเป็น phase การ take action อ่าก่อนอื่นเนี่ยทุกคนอ่าก็จะต้องจ่ายเงิน ตามที่เขา bid ไว้เนี่ยสีเหลืองจ่ายหนึ่งบาทสีน้ำเงินจ่ายสามจ่ายหนึ่งจ่ายสามอ่ะพอจ่ายเสร็จแล้วครับก็เริ่มจากคนแรกก็คือด้านบนสุดคือสีเขียวนั่นเองสีเขียวก็จะเลือกทำ action ของเอเลสครับมาดู action ของเอเลสว่ามีอะไรบ้าง action ของเอเลสก็หลักๆแล้วเนี่ยเราจะได้ทหารฟรีหนึ่งตัวอ่าแล้วก็ถ้าเราอยากได้ทหารเพิ่มสามารถจ่ายสองบาทเพิ่มได้ก็จะกลายเป็นสองตัวนั่นเองหรืออยากได้เพิ่มอีกจ่ายอีกสามบาทอยากได้เพิ่มอีกจ่ายอีกสี่บาทหมายความว่าถ้าเขาจะเอาทหารทั้งสี่ตัวเนี่ยเขาต้องจ่ายทั้งหมดเก้าบาทเลยอ่ะสมมติเขาจ่ายเขาบอกว่าเขาเอาสองตัวอะไรเงี้ยก็เอาทั้งสองตัวนั้นอ่ะไปวางไว้ที่เกาะที่เขามีอยู่ซึ่งเขามีอยู่ สองเกาะอ่ะเขาวางไว้เกาะนี้แล้วกัน อ่าเขาเตรียมทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าต่อไปครับเขาสามารถจ่ายเงินหนึ่งบาทครับเพื่อข้ามจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งได้โดยที่ต้องมีเรือเป็นสะพานครับผมอ่าเขาวางไว้ตรงนั้นเพราะว่าเขาจะข้ามไปเกาะนั้นแล้วเพราะข้ามไปเกาะนี้ได้อะไร ได้อาหารเห็นไหมได้ผลไม้ด้วยทำให้แต่ละตาเนี่ยเขาจะได้เงินเยอะขึ้นเขาบอกขอข้ามไปเลยแล้วกันอ่าแล้วก็ตัวหนึ่งเฝ้าไว้ก่อนนี้แหละจุ๊บเอ้ยเขาไปหมดเลยดีกว่าอ่าสีแดงเขาบอกขอไปหมดเลยเพราะเกาะนั้นเป็นเกาะเหมือนกึ่งกลางระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวเลยซึ่งเขาจะเข้ามาตีได้เมื่อเราเดินออกจากเกาะแล้วเราไม่มีตัวของเราอยู่ให้เอาอันนี้วางไว้ครับให้รู้ว่าเกาะนี้ยังเป็นของเราอยู่นะอ่าเรายังได้อาหารตรงนั้นอยู่จนกว่าจะมีใครขึ้นเกาะนั้นถ้าไม่มีทหารเฝ้าเขาก็จะได้ยึดเลยครับผม อ่ะแล้วก็สามารถจ่ายสองบาทเพื่อสร้างวิหารสีแดงได้วิหารของเอเลสนั่นเองเวลาสร้างวิหารเนี่ยเราก็จะเอาวิหารไปวางไว้ในจุดที่มันเนี่ยที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าเรามีวิหารครบสี่สีมันจะทุบทิ้งแล้วก็ทำเป็นเมโทรโพลิสแล้วทำให้เรา ชนะเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะถ้าเรามีสองเมโทรโพลิสเราจะชนะเลยวิหารเอเลสมีความสามารถคือเวลาลบกันอ่าเวลาลบกันในเกาะของเราอ่าในเกาะที่มีวิหารอยู่เนี่ยจะมีพลังบวกหนึ่งครับผมอ่ามาดูเวลาลบกันดีกว่าว่าเกมนี้ลบกันยังไงนะครับ อ่ากดผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมาก <laughs> เกมเก่ามากแล้วแต่ว่าอยากเอามาให้รู้จักกันเพราะว่าเหมือนผมเคยกล่าวถึงไปหลายทีแล้วครับผมอ่าสมมติสีน้ำเงิน เขา มาบุกปึ้งอ่าเกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะสู้กันสู้กันโดยการทอยลูกเต๋าครับผมเดี๋ยวแต่ละคนจะได้ลูกเต๋าคนละหนึ่งลูกเดี๋ยวผมไปหยิบมา อ่ะ แต่ละคนได้ลูกเต๋าคนละหนึ่งลูกซึ่งลูกเต๋าจะเป็นตั้งแต่ศูนย์ถึงสามครับสีแดงทอยสีน้ำเงินทอย โอเคสีน้ำเงินเป็นเท่าไหร่สีน้ำเงินเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าคือเราจะเอากำลังทหารบวกกับแต้มลูกเต๋านี้มีสองเนาะ สีแดงครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่อ่าเพราะวิหารสีแดงอ่าวิหารเอเลสอย่างที่บอกมันจะทำให้เราสู้เก่งขึ้นก็คือบวก power หนึ่งนั่นเองเสมอกันเกิดอะไรขึ้นตายคู่ครับ อ่า พอตายคู่เสร็จปุ๊บอ่า สีน้ำเงินฝั่งที่บุกมาก็เลือกว่าเขาจะถอยดีหรือเปล่าหรือจะสู้ต่อเขาบอกเฮ้ยเขาถอยดีกว่าวะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็จบการสู้แล้วแต่ถ้าเขาจะสู้ต่อต่างคนก็ต่างถอยต่อแต่ว่าสีน้ำเงินมันมันเหลือ power แค่หนึ่งอ่ะในขณะสีแดงมี power base เป็นสามซึ่งมันมีโอกาสชนะยากมากเขาเลยขอถอยก่อนดีกว่าครับผมเมื่อกี้เขามาบุกเผื่อฟุกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยสีน้ำเงินเขาทอยชนะสีแดงก็จะตายหนึ่งตัวอ่าและสีน้ำเงินก็จะเลือกว่าจะสู้ต่อหรือถอยอะไรเงี้ยครับส่วนสีแดงชนะก็ในทางกลับกันคือสีน้ำเงินก็จะตายหนึ่งตัวและสีน้ำเงินก็ต้องเลือกว่าจะสู้ต่อหรือถอยเนี่ยมันจะตายทีละตัวเรื่อยๆก็ถอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายกันหมดหรือจนกว่าฝั่งบุกจะถอยกลับไปครับผมอ่านี่ก็คือการต่อสู้ของ Cyclades นั่นเองครับอ่าโอเค เมื่อสีเขียวเล่นเสร็จแล้วความจริงสีเขียวเขามีโอกาสที่จะซื้อการ์ดเพื่อด้านบนพวกนี้ด้วย อันนี้แล้วแต่เขาเลยถ้าเขาจะซื้อครับอันนี้ สี่ บาท สาม บาท สอง บาท แล้วเวลาซื้อจะเกิดผลทันทีแล้วการ์ดทิ้งเลยครับอ่านี่เป็นการ์ด monster แล้วเวลาซื้อไม่เติมด้วยนะซื้อสมมติเขาซื้อไปสองใบแล้วมันก็จะเหลืออีกใบหนึ่งหมายความว่าถ้าคนแรกเนี่ยซื้อเหมาสามใบเลยคนต่อไปก็จะไม่ได้เลย ซึ่งท้ายๆเกมคนจะซื้อกันบ่อยเพราะว่าเงินจะเริ่มเยอะแล้วอ่าตอนนี้มันยังรู้สึกแพงอยู่อ่ายังไม่ซื้อเดี๋ยวอธิบายทีนึงว่าพวก creature หรือพวก monster อะไรพวกนี้แต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอ่ามาดูโพไซดอนครับโพไซดอนเนี่ยคล้ายๆเอเลสเลยแต่ว่าเปลี่ยนจากทหารเป็นเรือนั่นเองแล้วก็ราคาถูกกว่าครับผมเวลาได้เรือเรือจะต้องวางไว้ที่รอบเกาะของเราเท่านั้นอ่ารอบเกาะของเราอย่างเช่นอันนี้คือสีดำเนาะสีดำเขาได้มาได้เรือเขาวางไว้รอบเกาะสมมติเขาเอาเรือสามลำแล้วกันอ่าสามลำเขาก็ต้องจ่าย extra ไปสามบาทหรือถ้าความจริงเอาลำเดียวก็ได้ฟรีเลยนะเอาสามลำเพราะอะไรเพราะว่าจะเอาหนึ่งลำเนี่ยเอาไว้ข้ามมาเกาะนี้อ่าเพราะว่าสีแดงไม่มีใครเฝ้าเกาะอยู่แล้วก็อีกหนึ่งลำเอาไว้ข้ามมาเกาะนี้อ่าอันนี้พอนี้เป็นเกาะสีดำเห็นไหมเขาจะข้ามมาเกาะนี้เพราะว่าเกาะนี้มีต้องสองอาหารเนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งลำไว้ไหนดีไว้ไหนดี อ่าข้ามมาเกาะนี้แล้วกันอ่าเผื่อมาเกาะนี้แล้วก็ไปเกาะนี้ต่อเพราะเกาะนี้มีสองอาหารอ่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ใช่เกาะสีดำอ่าเฮ้ยเอาไว้นี้แล้วกันนี่อ่าเผื่อสีแดงพลาดจะได้ข้ามมาเลยอ่าประมาณนี้อ่ะเนี่ยครับคือการซื้อเรือของโพไซดอนนั่นเองเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถจ่ายหนึ่งบาทเพื่อเดินเรือได้เวลาเดินเรือของเกมนี้ครับมันจะเดินกี่ลำก็ได้แต่ว่าจะต้องเป็นในทางเดียวกันเดี๋ยว example ให้ดู อ่ะอย่างเช่นถ้ามีกองเรือนี้ก็จะเดินหนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้คือจ่ายหนึ่งบาทเดินสามช่องแล้วก็พอตกปุ๊บก็ต้องสู้กันเวลาสู้กันก็จะเหมือนแบบทหารเลยคือต่างคนต่างทอยเต๋าแล้วก็ถ้าแพ้ก็เอาออกทีละหนึ่งลำจนกว่าฝั่งบุกจะถอยประมาณนี้ครับผมอ่าการเดินของเรือเนี่ยจะสามารถ pick up หรือ leave ได้คือทิ้งไว้หรือไปรับก็ได้วิธีทิ้งไว้ก็คือสมมติเดินหนึ่งอ่าก็ทิ้งไว้สอง สามอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่าหรือ pick up สมมติไอ้มันอยู่ตรงนี้อ่ะค่ะ หนึ่งสองแล้วก็ไปด้วยกันสามอ่าอย่างนี้ก็ได้แต่มันต้องเป็นลายเดียวกันครับผมนี่ก็คือวิธีการเดินเรือนั่นเองแล้วก็เราสามารถที่จะจ่ายสองบาทเพื่อสร้างวิหารโพไซดอนได้ครับวิหารโพไซดอนจะเหมือนของเอเลสเลยแต่เปลี่ยนจากทหารเป็นเรืออ่าก็คือเวลาวางวิหารโพไซดอนปึ้งเนี่ยเรือรอบๆเกาะของเจ้าของเนี่ยจะเก่งขึ้นเวลาทะลุเต๋าก็จะบวกไปอีกหนึ่งนั่นเองครับผมแค่นั้นเอง อ่าต่อไปมาดูซุดครับซุดก็คือเวลาเราประมูลได้ซุดเนี่ยอย่างแรกที่เราจะได้คือการ์ด please ครับหนึ่งใบนี่การ์ด please จ่ายเพิ่มสี่บาทได้การ์ด please อีกหนึ่งใบการ์ด please ทำอะไรได้การ์ด please เนี่ยเวลามีก็เอาวางไว้ข้างหน้าเราแล้วมันจะเป็นส่วนลดในทุกครั้งที่เราประมูลครับผมอย่างเช่นถ้าผมมีการ์ด please สองใบแล้วผมลงประมูลไว้ที่ห้าผมก็จะจ่ายแค่สามบาททำให้เราได้เปรียบในช่วงท้ายๆเกมเพราะว่าเราจะประมูลได้ถูกกว่าชาวบ้านเขาอ่ะแล้วก็การ์ด please มีได้ไม่จำกัดครับถ้ามาประมูลซิลได้บ่อยในช่วงต้นเกมเราก็ท้ายๆเกมเราก็จะสบายหน่อยครับผม แล้วก็เวลาใช้ไม่ต้องทิ้งด้วย มันจะอยู่กับเราตลอด หรือจ่าย หนึ่ง บาทครับ อ่าไม่ใช่และไม่ใช่หรือดิและก็คือสามารถทำได้จ่าย หนึ่ง บาทเพื่อเอาการ์ด creature ทิ้งหนึ่งใบแล้วเปิดใบใหม่มาเหมือนแบบว่าเฮ้ย มันไม่มีใบถูกใจอ่ะอ่าเผื่อได้ใบดีๆ ที่เราต้องการ แล้วก็สุดท้ายคือจ่าย สอง บาทเพื่อสร้างวิหารซุดครับ ซึ่งวิหารซุดเนี่ยจะเป็นส่วนลดของ creature นั่นเอง ถ้าเรามีวิหารซุดอยู่อ่าจากนี้สามบาทกลายเป็น สอง บาท นี่กลายเป็น หนึ่ง บาท อันนั้นกลายเป็น สาม บาท หรือถ้ามีวิหารซุดสองอันอ่าสองอันในแต่ละเกาะเนี่ย อันนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง บาท อันนี้เหลือ หนึ่ง บาท อันนั้นเหลือ สอง บาท อ่าก็คืออันทำไมนี้เหลือ หนึ่ง บาท เพราะว่าเกมนี้ครับมันจะไม่มีอะไรฟรีครับ ทุกอย่างที่เราซื้อจะต้องจ่ายอย่างน้อย หนึ่ง บาท อย่างเช่นถ้าเราประมูลได้ สาม แล้วเรามีการ์ดซุดอยู่ สาม ใบการ์ดฟรีอยู่ สาม ใบเงี้ยปกติไม่ต้องลดเหลือศูนย์ถูกไหมแต่ว่ายังไงก็ต้องจ่าย หนึ่ง บาทอยู่ดีครับผม ต่อไปอาเทนาครับอาเทนาจะได้เป็นการ์ด Philosopher แทน ซึ่งการ์ด Philosopher เนี่ยก็จะเป็นการ์ดสีขาวอย่างที่บอกไปแต่ต้น ถ้าเรามี สี่ ใบอยู่ข้างหน้าเราบังคับทิ้งเลย แล้วก็สร้าง Metropolis ทันทีครับผมอ่าเนี่ยได้ก่อนฟรีหนึ่งใบแล้วก็อยากได้เพิ่มจ่ายเพิ่ม สี่ บาทฟรีหนึ่งใบ จะจ่าย แปด บาทฟรี สอง ใบได้ไหมไม่ได้ครับ มันจะทำได้แค่ตามที่มันบอกเท่านั้นก็คือได้แค่นี้เอง สร้างวิหารได้ครับ ซึ่งวิหารอาเทนาทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีความสามารถเลย เอาไว้รวมสี่วิหารเฉยๆ สุดท้ายสีแดงอพอลโลเขาจะเล่นยังไงก่อนอื่นเนี่ยเขาจะได้เงิน หนึ่ง บาทก่อน แต่ถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยเขามีอยู่แค่เกาะเดียวเท่านั้นในตอนนี้ครับเขาจะได้เงิน สี่ บาทแทน และเกมนี้ถ้าเราเหลือเกาะเดียวเพื่อนจะเข้ามาตีไม่ได้ คือเกมนี้จะไม่มี player elimination ก็คือว่าจะไม่สามารถเอาผู้เล่นออกไปได้เลยแบบตีจนเขาตายหมดเลยเงี้ยไม่ได้ เพราะถ้าเขาเหลือเกาะเดียวจะห้ามเข้าไปในเกาะของเขาเลยครับผม แล้วถ้ามาลงงี้ใครเหลือเกาะเดียวก็ได้ สี่ บาท เสร็จแล้วเอา plantation tile ก็คือเอา ไอเนี่ย ผลไม้เนี่ยไปวางไว้ที่เกาะของเขานะครับอ่าสมมติอันนี้สีแดงได้นะสีแดงเขาก็เอ้ยเอามาเกาะนี่ละกัน นี่เพราะเกาะนั้นไม่มีอาหารอ่าเอาวางไว้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาจะได้เงินจากอาหารเขาใน phase ที่ได้อาหารอ่านี่ก็คือ phase ทำ action ครับผมหมดแล้ว แล้วก็มาดู phase มี phase อะไรอีก พอทำ action กันเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่านี่คือ phase ที่ห้าเนาะพอทำ action กันเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มใหม่ก็คือว่าเริ่มที่ monster phase แล้วก็จะ monster ใบสุดท้ายทิ้งอ่าแล้วก็เปิดใบใหม่แล้วก็เรียงมา แล้วก็สับเทใหม่ก็คือสับตำแหน่งมันจะเปลี่ยนอ่าตำแหน่ง บนล่างมันจะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เก็บเงินตามจำนวน อ่าผลไม้แล้วก็มาเริ่มประมูลต่อ แต่การเริ่มประมูลครั้งนี้ครับ turn order จะเปลี่ยนครับ มันจะเรียงจากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้น สีแดงจะเป็นคนแรก แล้วก็เป็นสีเหลือง แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีดำแล้วก็สีเขียวจะเป็นคน bid คนสุดท้าย แล้วก็เอาพี่แท่งเนี่ยคืนทุกคนเลย แล้วก็เริ่มจากสีแดง สีแดงก็เลือกเอาพี่แท่งวางว่าเขาจะวางไว้เทพไหน แล้วก็ประมูลเหมือนตอนแรกที่ผมบอกไปครั้งแรกครับ เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าใครมี Metropolis สองรอบเกมก็จะจบครับ อ่า ก็คือพอมี สอง รอบปุ๊บก็เล่นให้มันจบรอบอ่ะ แล้วก็พอจบรอบปุ๊บใครมี สอง อันก็ ชนะเลยชนะเกมอ่านี่ก็คือทั้งหมดของ Cyclades ครับอ่าเดี๋ยวมาดูการ์ดพวก creature บ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่าผมขอให้ดูจากนี้เลยง่ายดีครับผมอ่ามันก็จะมีเหมือนแบบถ้าเราซื้อ Chimera ได้เราก็จะเอาการ์ดจากกองทิ้งครับเรามาใช้ได้เลยเลือกเลยแล้วก็เอาการ์ดกองทิ้งเก่าเข้าไปซ้ำใหม่อ่าซื้อยักษ์นี้เปลี่ยนสีวิหารได้บางทีเราไปยึดวิหารคนอื่นอ่าเวลาเราบุกตีคนอื่นชนะเนี่ยวิหารไม่ถูกทำลายนะครับมันจะเป็นของเราแทนอันนี้ก็ทำให้เปลี่ยนสีวิหารได้เวลาไปยึดของอื่นแล้วสีมันซ้ำอะไรอย่างนี้ อันนี้คือขโมยขโมยการ์ดพีทอ่าอันนี้ขโมยการ์ด philosopher อันนี้ทำลายวิหาร อันนี้ทำให้เรารับ income ก็คือได้รับเงินจากผลไม้ทันทีเดี๋ยวนั้นเลย ขโมยเงินจากใครก็ได้ครึ่งหนึ่งปัดขึ้นครับอ่าฆ่าคนหนึ่งคน ย้ายทหารจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งแบบบินไปได้เลยครับ warp ไปเลยอ่าขี่เปกาซัสไป ทำลายเรือของศัตรูแล้วเรือของเราไปวางแทน ขายของทุกชิ้นได้ในราคา สอง บาท เดินเรือสิบช่องอ่าป้องกันเปกาซัสป้องกันยักษ์ป้องกันฮาปี้อ่าตัวนี้เวลาได้ไปเอา figure มันไปวางด้วย ให้รู้ว่าเราป้องกันที่เกาะไหนเนี่ยจะมี figure มันอยู่ครับแต่มันอยู่แค่ turn เดียวนะ อันนี้ถ้าเอา figure เมดูซ่าไปวางครับ แล้วตัวที่อยู่ในเกาะจะไม่สามารถเดินออกไปได้ อันนี้เอา figure มิโนทอร์ไปวาง แล้วก็ตรงนั้นจะเหมือนมีทหารเพิ่ม สอง ตัวอ่าเหมือนมีทหารอีก สอง ตัวเวลาสู้ ยักษ์อันนี้เวลาไปวางปุ๊บเรือทุกอันจะต้องกระเด็นออกจากเกาะอ่าแล้วก็เรือห้ามเข้าถึงใกล้เกาะเด็ดขาดคาเคนพอวางปุ๊บเนี่ยอาคาเคนจะเป็นตัวเดียวที่ค้างอยู่ตลอดเลย พอวางปุ๊บอ่าเรือหายหมดเลยครับแล้วก็จ่ายหนึ่งบาทเพื่อเดินได้เรื่อยๆ สมมติจ่ายห้าบาทก็เดินได้ห้าช่องอะไรอย่างเงี้ยพอเดินเสร็จปุ๊บก็จะหยุดค้างอยู่อย่างนั้นเลย แล้วก็ทุกที่ที่มันเดินไปเรือพังหมดเลยครับผมคาเคนโหดมากนี่ก็คือทั้งหมดแล้วของ Cyclades เดี๋ยวมาดู final thought ผมดีกว่าคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ไปฝั่งนู้นเลย จึง ก็ Cyclades ครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ อ่าลูกค้าที่ร้านผมเล่นบ่อยมาก ผมเล่นบ่อยเหมือนกันในไม่ได้ช่วงเร็วๆเนี้ยคือนานแล้ว เพราะว่ามันเป็นเหมือน intro สำหรับเกมแนวต่อสู้กันแนวสงครามแนว Area Control ที่ดีอีกเกมหนึ่งเลย เพราะส่วนใหญ่เกมแนวนี้จะเล่นยากมากๆในแต่ละเกมไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอ่า Star Wars Rebellion หรือว่า K-Mate หรือว่าอะไรอ่ะ Hyperborea Hero of N N คือแต่ละอันมันเล่นยากมาก มันเล่นยากแบบเข้าใจยากกว่าเราจะเข้าถึงความสามารถ กว่าเราจะต้องมานั่งอ่านการ์ดอ่านไล Clash of Culture อะไรพวกนี้คือแต่ละอย่างอ่ะมันเข้าถึงยากมากๆ แต่เกมนี้มันเข้าถึงง่ายมาก step เรียบง่าย คุณอยากได้เลยคุณแค่ประมูลให้ได้อันนั้นอ่าเงินคือทุกอย่างอ่าอ่ามันจะมีจำเยอะหน่อยตรงการ์ดไอ้พวกนี้แต่ความจริงอย่างที่ผมอธิบายไปความจริงมันก็ดูง่ายสัญลักษณ์อะไรดูง่ายมากเลย แล้วก็มีแบบไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นกลายเป็นว่าพอมันเล่นไปเดี๋ยวมันก็จะวนมาใหม่เรื่อยๆสักพักเราก็จะจำได้ครับผม รูปแบบการต่อสู้ก็เข้าใจง่าย ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆ ที่มันมีทั้งต้องเล่นการ์ดทั้งต้องดู power เฮ้ยคุณเล่นการ์ดได้กี่ใบเสร็จแล้วต้องมาทอยเต๋ากันต่อแล้วเอาแต้มหน้าของลูกเต๋ามา activate นู่นนี่นั่นเหมือนอะไรแบบพวก Forbidden Star อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหมันเข้าใจยากมากการ combat แต่ละทีอ่าแต่เกมนี้พอเรา combat แค่เดินเข้าหากันทอยลูกเต๋าแล้วก็ตายทีละตัวคือ มันมัน simple สุดๆ simple มากๆเลย simple มากๆครับผมแต่ว่าในความขัดแย้งในความดิ้นรนในการเมืองคือเกมนี้มันสนุกตรงเรื่องการเมืองการเมืองคืออะไรคือเรานั่งเถียงกันแล้วเฮ้ยไม่ได้นะเราต้องไปขัดไอ้นั่นไม่หามันจะได้หรือแบบมีคนมาตีเฮ้ยมาตีทำไมตีไอ้นี่ดีกว่าอะไรมันจะมันจะมีการเถียงกันเกิดขึ้นพูดง่ายเกมนี้เล่นสองคนสามคนมันจะจืดๆหน่อยสองคนนี่เล่นไม่ได้เลยมั้งเล่นไม่ได้เกมนี้สองคนไม่ต้องเล่นสามคนสามคนยังจืดหน่อยสี่คนยังโอเคสี่คนสนุกสี่คนสนุกแล้วสี่คนสนุกแล้วห้าคนนี่มันมากเพราะว่ามันจะมี หลากหลายมากบางทีเขาตีกันอยู่แล้วก็เนียนๆฟาร์มไปอ่าเขาเรียกอะไรนะไปประมูลเอาอาเทนาไม่มีคนมาแย่งเนี่ยประมูลไปเรื่อยชนะเฉยเลยอย่างนี้ก็มีบางทีเราก็ต้อง หัวกันหน่อยเฮ้ยอย่าปล่อยอาเทนาปล่อยไม่ได้นะเนี่ยถ้านายปล่อยเนี่ยเงินกูไม่พอเนี่ยมึงสู้ให้หน่อยไม่งั้นเกมจบเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีการพูดคุยกันมีการจับมือกันบ้างแล้วก็มีการหักหลังกันบ้างจากที่จับมือกันเฮ้ยกูต้องชนะแล้วกูขอหักหลังมึงตรงนี้แล้วกูชนะเลยอะไรเงี้ยครับผมก็มันจะสนุกตรงนั้นครับผมเพราะว่าแล้วก็ Techless อย่างที่เห็นคือ Techless และเป็นผมรู้สึกว่ามันคือ pure Techless คือบางเกมมัน Techless ก็จริงแต่สุดท้ายคุณก็ต้องไปดูไปอ่านคู่มือว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไรว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไรแต่เกมนี้คือสัญลักษณ์มันตรงตัวมันจะมีแค่บางใบจริงแต่ แต่ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันตรงตัวอย่างเช่นเนี้ยมันดูตามตามเทพพวกนี้มันดูง่ายมากคุณจะใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็ได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอ่า ก็มีแค่อะไรเนี่ยอ่าสิ่งที่ตินิดนึงก็คือว่า component อ่ามันก็จะง่อยๆหน่อยคือ figure ถ้าเทียบกับพวกเกม Area Control หรือ War Game แบบ Ameritrash เจ๋งๆ หลายๆเกมอ่ะ figure มันถือว่าง่อยง่อยมากง่อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็น meeple โง่ๆ อย่างน้อยมันก็ทำเป็น figure ออกมา แล้วก็ figure แต่ละเผ่าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วย ก็ทำให้รู้สึก unique ไม่ใช่แบบเป็นแค่แบบเดียวกันแล้วแค่เปลี่ยนสีนะว่าอันนี้ทุกอันไม่เหมือนกันเลยครับอ่าแต่ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะ ถ้าเทียบกับเกมแนวนี้หลาย ๆ เกมครับผม เกมนี้ Zemaki Gaming ให้เป็นเกม recommend ครับ คือเข้าใจง่ายสอนไว แต่เวลาเล่นนี่ตึงมากตึงมาก ยิ่งถ้าเล่นกันเก่งๆแล้วมีสิทธิ์เล่นได้ถึง สาม ชั่วโมงเลยอ่าแต่เกมเวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งเองครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ บ๊ายบายครับ